มันลืมได้ปืนมันนะที่มาน่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้า
โอ้ยทำไมมาลืมมันเอาเมื่อแล้ว
มันลืม
แกงปลาใส่กินกับสมผักกาด
ได้เกิดก็ลืมปืนมัน
ปีนี้ว่าสิวางลงอันนั้นอยู่พี่น้อง วางแผนลงผักอยู่จักสิลงบ่อนใดแหละ จะไปลงผักบัวผักหยังพอได้คั่นส้ม วางไว้ วางแผนไว้สิลงผัก
ลงพักลงยังหลายอย่าง
หลายอย่าง
งานไม่หลายเที่ยวเรียบ
เคลียร์เขาออกจะได้ปลูกหยังแหน่แหละเนาะเบิ่งนำกัน
พอดีปลูกที่ดกรถสิ
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อ
กินข้าวเช้าแกงปลา
ปลาตัวดำจ้ะ ไปปลาน้ำไม่ตอง
ก็ลงมัดน้ำพะยองจ้ะ
คนมันก็แล้ว
อืม ลมหนาวหน่อย ออกมาเนี่ยเมื่อคืนนั่นโอ้ยว่าเย็น
เย็น มันเป็นเห่าไปช่างกระโดดใช่ป่ะเห่าก็จะขาดแต่ เดี๋ยวไปใส่ไข่มองอยู่เพิ่ง ทางน้องเพิ่ง
ไพ่เพิ่นน่ะก็บ่ได้หุ่งบ่ได้หยังดอก
ไข่เบิด จักคือว่า โคมเราตอนนั้น ใส่น้ำเขา
เอกหน่อยมันตื่น
แต่แล้วเขาก็คล้ายเขาต่ออยู่ไว้แล้วล่ะบ่เยี่ยมพวกเพียงหงเพิ่น
เช้าไป เสียงรถปั่นเลย ใช่ได้เนาะ
ใหญ่ มันหน่อยมันจะดังแป่ง
คืนนี้ก็ช่องทุ่มยังฝันเยอะก็ถึก
ยังอยู่เนาะ อ้าว ขยันพายุมาอีบ่
ตื่นเช้ามากก็ออก ตื่นเช้ามากก็ออกแต่เช้า ตรวจทาง
เขาเริ่มว่าในแหงเพิ่นได้เนาะตัวดอกเดียววัน มาแต่เช้า มาซอยกันหลายคนก็ได้ว่า
ในของนี้ก็ไปส่งแล้ว
เป็นไง
เขา
อะไรคะ ตกกะพร้อมกันบ่
เอาเนี่ย
เลย
บ่
แล้วเขา
พร้อมกันเอาแหละเดี๋
ก็จะว่าไปคิดฝากคิดยังเนาะนางซุก
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
มันตั้งตัวได้
มีตัวซุกก่อนอยู่แล้ว
บอกมีสองคันบ่
สาม ปู ก็เห็นสมบูรณ์แสบเนาะ
เอกหน่อยอัน นอนกองก้นอยู่
มันสิเห็ด
คือเดี๋ยวพ่อกับแม่รับก่อน
มันหลินบ่
นั่งอยู่แล้ว กินไปกินมารับ รับเอง
ไปก็มันบ่อยาก
บอกให้เนาะ
ไปขี่ไปเก่งมันจะนอนใช่ไหมเนาะ
เรียนเหนื่อยเฉยๆ เป็นอาทิตย์ท้ายแล้ว นอนบอกเจ้าของ
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นะ
เพิ่นเอ่ยรับมันกับพวกเหตุได้ค่ะ
รับไปกันแล้ว มาชนเอานะอยู่
ออกไปค่ะมาเอ่ยรับแล้วกันก็มาคือเก่า เขาเรียกให้รับหนูเฮ้ยให้หยอกค่ะ
แล้วเผา สองห้องคนนั้นสองห้องคนนี้อยู่ เขาหายไปหาคนนั้น เขาว่า หนังคมหนังยังเขาหายไป จะหาคนนั้นคนนั้นหายไปหาคนนี้
มากิน เบิ่งมันเฮางามๆ พี่น้องเบิ่งก่อน
อืม
กูจะนุ่นเดียวค่ะ
หลายอยู่บ่เห็นมันหก
อืม
ปลาไปทางก็จะหมดกินบ่
เป็นดินนะ
อืม
ก็หน่อยก็จืนได้เนาะ
ดูขนาด เออมันตื่นเลยขนาด
นอนแต่2 ทุ่ม
ไปบอกนะอยู่ก่อน
ปลาหมุนเหมือนกันอ๋อนอนเลิกไปจนเช้าเก่า
ข้าวจะไปนำ
ก็บ่ค่อยแอบเนาะ
นี่
ยำแรงไหมในแถวๆ ดื้อแต่ยำแรง
มันก็บ่ติดโทรศัพท์อีกเนาะ
อืม
ติดโทรศัพท์
นี่สิหายจากบิน เขาบอกแอบใส่ เขาเจ้าเกี่ยวนั่นนะเขาบอกว่า
บ่ได้เกี่ยว หยุดเกี่ยว
คือเป็นไรมันจะทุก
ทุกแล้วผ่านพายุวิท
อืม อยากบ่
กลับไปขายเครื่องอะไรนะ ปัจจุบัน
อืม
แล้วแกงมัน เออเราไปอันที่มันขึ้นนะ
มันเขากินนะบ่
อืม
มันจะบวมนะ
ปลาคือจะหัวแท้
หัว พอจะหัว
เป็นบ่
โตมันหาไปให้บ่รู้
แต่เพิ่งก็บ่แซ่บเนาะ แต่ตอน แต่ตู้เย็นในตอนไหน
เรื่องต่อ โอ้ นี่มันขอหัวอยู่แล้ว
หัวมันใหญ่นะ
กินมาหุงแล้วบัด เขาแล้วบัด
ที่จริงเขียดได้เนาะ หายังเขียดพ่อเมืองค่ะ
เบิดแล้ว หน้ามันจะเกินไปเลย
ไปบอก
อืม
ไปกินต่อ
เห็นน้ำขุบกันแล้ว
ไปกระจงไม่เมือง
แล้วประดิษฐ์น้ำขุบเขียดก็ กระตุกเอาเห็นเอากับตัวกับเส้นกระตุกหัว
มันจะซื้อของเขาอยู่วะ เขาเอากระตอง เอาแยงคุณยายส่งมาให้เลย
ยิงไง
ยืนหน่อยบ่เอาบ่
ประมัดขอบจะบ่ ปุ๊บปั๊บ ยิงหน่อยนะ
เขาก็เอามาเป็นตัวเกี่ยวน่ะบ่จัก เนี่ยไอ้เพิ่นมัดอันตัวนี้บ่
จะตัด
ราคามันบ่จักราคามันต่างกัน ราคามันต่างกันบ่จัก
ราคาหยัง
เขาใต้กับเขาอืม
ตำตอกนะ
อืม เขาวางเป็นมัดให้โลดเบิดมัดมาเอาเขาอืมจ้ะ
มัดละ20,000มัดละ20,000เบิดมัดหนึ่งก็ได้20,000ร้อย
มันมีปลาหน่อยเนาะ
แต่ก็บ่ได้ถามแล้วติ ว่าหากินแล้วก็
ค่ะ อร่อยอยู่ทางกัน คือว่าอะไรล่ะกูหันอยู่นะ
เอาได้อยู่80,000บ่
อืมไม่สิมัด สวัสดีพี่น้อง
เริ่มกินมะฮุง
หัวปลาไปให้หมาก่อน
อาจารย์จะเจ้าลองมั้ย ต้อง
อาหารเช้ายังไง1,000มัน
ลองอัน ลองกินบ้าง ว่านเขาก็ปล่อยลงในปลาเค็ง
ว่าเปิดไปกินน้อง เราอยากเลี้ยงแดง
บัดเนี้ยมัน
มันใหญ่
มันออกว่างไข่
นั่นแหละมันก็ค่านะไม่ว่าขายคือเก่า
นอกจากน้องเขาแล้ว
กันใหม่เนาะขอบคุณหลายที่เข้ามารับชม
นั่นแหละยังแก่กิน
ใกล้กับปล่อยปิ้วก้อนน่ะกับปล่อยได้